คุณเนี่ย ตอนเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงน้อง สะดุ้งสะดิ้งกระตุ้งกระติ้งเนี่ยอีกหน่อยนะ ระวังคำเตือน พาไปทำหมันหรือฉีดวัคซีนดีๆนะจ๊ะคุณแม่สารเลว ขนาดลูกหายตายหามึงยังบอกเวลาลูกหายไม่แน่นอนไม่ชัดเจน พ่อใส่เสื้อสีอะไร มึงก็กลัวพ่อลูกหลุดนะจ๊ะ ก็ไม่ให้เขาสัมภาษณ์ไม่ให้เขาพูดอะไร มึงนี่สารเลวได้ใจจริงๆ วันหลังพาน้องไปทำอ่า ไปฉีดยาคุมกำเนิดหรือไม่ก็ไปฝังเข็มหรือไปทำหมันไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะติดสัตว์ก่อนเวลาอันควร เพราะมีคุณแม่สารเลวแบบนี้นะจ๊ะ
อืม
นะจ๊ะคะ เอาใหม่นะ เสียงน้องมาน้องเตรียมมาแล้วน้องวันนี้วันพระด้วย น้องมาสะกิดโอ้ยขนคิง stand up นะคะ
อืมสัตว์
น้องก็บอกว่า อีแม่ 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 ค่อยหนาว อีแม่ เอาผมค่อยไปเฮ็ดหยัง อีแม่ ผมค่อยผมน่อง ผมน่อง อีแม่ อย่าเอาผมน่องไป มันน่องหนู ผมน่องนะ น่องเจ็บ น่องเจ็บ น่องหนาว น่องหนาว อีแม่ อีแม่ อืม เห็นไหม น้องเขาจะเรียกอย่างเงี้ย
อีบ้า
ไงเขาว่ามาดามเป็นสิบแปดมงกุฎอ่ะ โอ้โห